Hi hi ตอนนี้นี่อยู่ที่Kindergarten ของโอลิเวียแล้วโอลิเวียก็อยู่ในห้องนะคะ แล้วแบบหยุดร้องไห้ไปเมื่อกี้นี้ร้องไห้ไปประมาณแบบสิบนาที ตอนนี้ก็happy แล้วแล้วก็เล่นแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราก็แบบ happy มาก โอลิเวียจะเริ่มปรับตัวกับ Kindergarten ได้ดีแล้วนะคะ หลังจากที่เรามีประสบการณ์ที่แบบโคตรแย่เลยกับอีกหนึ่ง Kindergarten นะคะ ตอนนี้ก็แบบรู้สึก happy มากที่โอลิเวียทำได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ มาอัปเดตการไป Kindergarten ของน้องโอลิเวียนะคะ วันนี้เป็นวันที่เราเอาน้องไปฝากแล้วก็แบบ goodbye ตั้งแต่ตรงประตูเลยนะคะแล้วน้องโอลิเวียก็แบบไม่ร้องสักแอะเลยนะวันนี้เมื่อวานนี้แบบร้องจะเป็นจะตายสิบนาทีนะคะ วันนี้ไม่ร้องสักแอะเลยนะคะ แล้วก็อยู่ที่นั่นประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วแบบทุกอย่างโอเคมากแต่พรุ่งนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ เหมือนวันนี้เลย แล้วก็แบบค่อยๆ ให้มันแบบยาว ค่อยๆ ยาวเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนน้องเขาจะแบบชินอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ต้องให้เสียง Hi อันนี้เด็กกินไม่ได้ค่ะ ของผู้ใหญ่ โอเค eins <coughs> zwei drei เราเริ่มกินคอลลาเจนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะอันนี้ซื้อมาแบบคอลลาเจน liquid สามพัน ของ Doppelherz Aktiv นะคะ แบบทานได้ง่ายมากเลยนะไม่เคยกินคอลลาเจนมาก่อนเลยนะคะ แต่เคยได้ยินมาว่ามันจะคาวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้ไม่มีรสชาติคาวเลยนะคะแบบเหมือนกินขนมนะคะ เดี๋ยวพอครบเดือนหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกไป เราไม่เคยกินคอลลาเจนมาก่อนเลยนะคะ มันจะ work หรือไม่ work อะไรยังไง เดี๋ยวตอนนี้ขอไปเล่นซ่อนแอบกับน้องลีก่อนนะ bye อันนี้เป็นวันที่สามนะคะ ใช่ปะที่โอลิเวียไป Kindergarten แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกที่คุณครูส่งหมามีกลับบ้านนะคะ ให้มารับน้องอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นการแบบมองมือถือตลอดเวลาว่าครูจะโทรมาหรือเปล่า ถึงบ้านแล้วค่ะ เรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่จะแบบเตรียมข้าวเตรียมอะไร แล้วก็ไปรับน้องโอลิเวียเนาะหวังว่าคุณครูจะไม่โทรมาก่อนหน้านะคะ <laughs> ลุ้นอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดูคอลลาเจนที่เรากินอยู่ตอนนี้นะคะ ที่เราเริ่มกินอ่ะคือของ Doppelherz Aktiv สามพัน ใช่ไหม แล้วเราซื้อมา สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ ที่สามารถซื้อได้ที่ ดี เอ็ม อ่ะ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ ยี่ห้อ Doppelherz เหมือนกัน ก็คือเป็นผงๆ ให้เราเอาไว้ชงกับน้ำกับ Saft คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันกับเมื่อกี้นี้เป็นแบบ Pulver นะคะ ก็แบบผงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งเป็นยี่ห้อ Mivolis นะคะ ของ ดี เอ็ม เดี๋ยว อย่างที่บอกไปเราจะมาลองอันนี้สักเดือนหนึ่งสองเดือนก่อน แล้วค่อยแบบสลับสับเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ดูว่าอันไหน work สุด สองปีที่ผ่านมาเป็นปีที่แบบ มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะ ทั้งบทบาทที่เปลี่ยนไปแล้วก็ช่วงอายุนะมันคือความเปลี่ยนแปลงที่แบบมีทั้งความ struggle เข้ามาเยอะ แล้วก็ความสุขที่ไม่เคยแบบเจอมาก่อนคือแบบเรารู้สึกว่าตัวเอง grounded มากขึ้นหลังจากที่แบบบทบาทของเราเปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งตอนนี้เราพยายามที่จะแบบ เข้ามาในบทบาทใหม่ของเราเพราะว่าเวลามันมากขึ้นแล้วไงตอนนี้โอลิเวียเริ่มจะเข้า Kindergarten เวลาส่วนตัวของเราอะมันเริ่มมากขึ้นแล้วเราก็แบบมีอะไรให้ทำเยอะมากนะ แบบทั้งบ้านทั้งเราต้องกลับไปทำงานต้องเรียนโปรเจกต์ส่วนตัว การมี time การ time กับลูกเราอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มันเต็มไปหมดเลยจริงๆแล้วเวลาแค่เนี้ยมันไม่พอ แต่เราคิดว่าเราจะมาโฟกัสของการแบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองแบบภายนอกก่อน เพราะว่า mental ข้างในเราเปลี่ยนเยอะแล้วอะไรเงี้ยแล้วอะค่ะ เราจะมาเริ่มแบบเปลี่ยนภายนอก แล้วก็แบบดูแลตัวเองไม่ใช่เปลี่ยนแบบดูแลตัวเองภายนอกบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่มีเวลาแบบนั้นเลยนะคะ เพราะเราคิดว่าถ้าเกิดเรารู้สึกดีกับตัวเองทั้งภายนอกเราก็จะทำให้ภายในของเรารู้สึกดีไปด้วยนะคะ มันแบบ เป็นการแบบ support กันและกันนะคะ เสร็จแล้วนั่นแหละ ก็จะมีโปรเจกต์เข้ามาเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทุกคนนะคะ ว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพราะว่ารู้เปล่า ตอนนี้มันมีความกดดันเข้ามาค่อนข้างจะสูง เราไม่ได้เป็นคนที่แบบอยากจะเป็น business woman เป็น alpha woman ต้องทำงานมีเงินอะไรเงี้ย เราจริงๆเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย แต่ว่าใดๆก็ตามชีวิตเราก็ต้องขับเคลื่อนด้วยเงินใช่ไหม เราก็เลยต้องนั่นแหละ ต้องกลับไป ทำงานแล้วนะคะ หลังจากที่แบบหยุดไปสองปีนะคะ ซึ่ง ถ้าเกิดไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ เราจะไม่กลับไปแล้วนะ <laughs> เพราะเราคิดว่าหน้าที่ของเราตอนเนี้ยมันแบบมันพอแล้วอะ ในเรื่องของหน้าที่เราอยากจะเอา energy ของเราอะ ไปให้กับลูกแล้วคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบสำหรับเราส่วนตัวสำคัญที่สุดแล้วอะอะไรอย่างอื่นไม่ต้องแล้วอะ แต่มันก็ต้องไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆว่าเราจัดการกับเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะ แต่จริงๆแล้วแบบรู้สึกกดดันสูงมาก และในสำหรับใครไม่รู้นะในสังคมเยอรมันอะเขา แบบถึงแม้ว่าการที่ผู้หญิงจะเท่าเทียบผู้ชายมันยังมาไม่ได้มันยังไม่มีนานขนาดนั้นนะคะ แต่เขาแบบทะเยอทะยานสุดมากๆที่จะให้ผู้หญิงแบบ อืม เหมือนกับเขายังไม่ชิน กับ การเท่าเทียมขนาดนั้นอะคือแบบเขาพยายามเยอะอะที่ให้ผู้หญิงเหมือนผู้ชาย แต่มันไม่ได้ มันไม่ได้แปลว่ามันเท่าเทียบกันนะคะคือแบบผู้หญิงยังคงต้องทำงานบ้านนะคือแบบผู้หญิงทำงานแล้วนะทำงานเยอะด้วยนอกบ้านแต่ก็ยังต้องทำงานในบ้านยังเป็นแม่คนยังต้องสวยต้องอะไรเงี้ยคือแบบเออเรายังแบบ balance ไม่ดีในเรื่องของเรื่องเนี้ยซึ่งมันก็ทำให้แบบนั่นแหละสภาพ รอบตัวกดดันนิดนึงแต่จริงๆแล้วอาจจะบอกว่า เราเป็นคนที่แบบช่างแม่งเยอะ <laughs> ช่างแม่งของความช่างแม่งของเราอะมันค่อนข้างจะสูงนะคะเกี่ยวกับเอ่อ society <laughs> ใช่แล้วแต่ก็แบบพยายามแคร์เพราะว่าเหมือนตอนนี้เราเริ่มจะมีแบบคนในรอบข้างอะค่อนข้างเยอะขึ้นในบทบาทของครอบครัวเพราะก่อนอันนี้เราไม่ค่อยมีเนาะเราก็เลยแบบสามารถช่างแม่งได้แต่ตอนนี้เราก็ต้องแคร์คนอื่นเขาบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ วันนี้เราจะมาทำจริงๆแล้วบรอกโคลีผัดกุ้งนะคะ แต่ว่าเราจะทำเมนูสำรองไปด้วยสำหรับน้องโอลิเวีย เพราะว่าเขาจะไม่กินแบบผักเป็นชิ้นๆอะ <coughs> เราก็จะมาทำให้ผักมันแบบเล็กมากๆ แล้วก็ทำเป็นข้าวผัดใส่บรอกโคลีเล็กน้อยนะคะ คือแบบมันห้ามเขียวเกินไปเดี๋ยวจับได้ การเลี้ยงลูกของแม่ย่าเราแล้วก็ เราแบบ แตกต่างกันมากเลยนะคะ ความคิดของเขาก็แบบแตกต่างเหมือนกัน คือแบบมันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าช่วงชีวิตของเขาอะมันเป็นช่วงแบบหลังสงคราม เป็นช่วงที่แบบเขาอยู่ใน ดี ดี อาร์ นะคะ ไม่ใช่อยู่ใน ดี ดี อาร์ คือแบบอยู่หลัง กำแพงเลยอะ แล้วคราวนี้ การสอนเด็กหรือว่าเยาวชนอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ต้องเข้ากับสถานะของตอนนั้นของพวกเขาด้วยเนาะ คือเขาต้องการคนที่แบบทำงานคือแบบแรงงานต่างๆอ่ะค่อนข้างจะสูง ผู้หญิงเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็จะแบบไม่มีเวลา อยู่กับครอบครัวอะไรขนาดนั้นนะคะ ตอนคลอดลูกตั้งแต่คลอดเลยนะ แล้วก็ตอนที่ลูกเกิดมาเขาจะมีความคิดหรือว่าแนวทางที่แบบ strict มากๆเลยนะคะ ก็คือจะไม่มีการ bonding กับเด็ก คลอดปุ๊บพยาบาลรับไปปั๊บ แล้วก็ให้พยาบาลไปเลี้ยงอีกห้องหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้เขาแบบแตกต่างกันมาก วันนี้ก็คือแบบเขาจะเน้นในการ bonding เพราะเป็น วันนี้เขาให้ความสำคัญไปอีกจุดหนึ่งอะค่ะ เข้าใจไหมอะแต่ก่อนทุกอย่างมันต้องเร่งรีบเร็วๆ อย่าให้ลูกติดแม่จนเกินไป ซึ่งเป็นสิ่งที่แบบ โอ้ my god ธรรมชาติเขาไม่ได้คิดไว้แบบนั้นนะ แต่คือมันต้องไง เพราะแม่ต้องรีบกลับไปทำงานเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความ bonding ก็คือแบบห้ามมาเนาะ เด็กต้องเลี้ยงง่าย ต้องให้ทุกคนที่ถึงแม้เขาจะไม่รู้จักจับได้เลี้ยงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องเข้า Kindergarten ซึ่งมันยังไม่เป็น Kindergarten ด้วยซ้ำ ตอนที่เด็กยังไม่ถึงอายุหนึ่งขวบเขาจะเรียกกันว่า Krippe นะคะ ต้องเข้าเร็วอะไรเงี้ย แม่จะได้กลับไปทำงานได้เร็วๆ ส่วนพ่อก็เออแต่ก่อนเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยในห้องทำคลอดด้วยนะคะ ก็แบบเห็นลูกผ่านกระจกเหมือนกับ เอิ่มหนังเก่าๆอะค่ะที่เราเคย เห็นผ่านตากันมาบ้างแล้ว คราวนี้ทุกการสอนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะใช้ความกดดันความกลัวนะคะเป็นที่ขับเคลื่อนสำหรับเด็กๆต่างๆจะเชื่อฟังไม่เชื่อฟังคือมันต้องสะสะดวกสบายสำหรับพ่อแม่เขาในการเลี้ยง เวลานอนเขาก็จะแยกเตียงแล้วก็จะร้องยังไงก็ช่างนะคะให้เด็กเขาชินแล้วก็เก่งของเขาเองต้องแกร่งต้องเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้เราจะให้ความสำคัญเนาะว่าแบบเราจะเข้าใจเด็กมากขึ้นเวลาเด็กงอแงเราก็จะ support อารมณ์ของเขาหรือว่าหาตัวเลือกอื่นๆให้เขาอะค่ะไม่ใช่แค่แบบอุ้ยร้องอะไรเดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวจะหาเรื่องให้มันแบบร้องให้ได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ เออมันแบบเราแต่เราชอบมากนะในการเลี้ยงของทุกวันนี้ค่ะมันแบบว่ามันดีต่อใจจริงๆมันต้องแบบนี้สิคือเรามีลูกเพื่อที่เราอยากจะให้ความรักของเขาให้เขาเติบโตมาดีแน่นอนทุกคนที่ถูกเลี้ยงอีกแบบหนึ่งอะสามารถมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้ได้แต่มีชีวิตรอดกับมีชีวิตที่ดีมันแตกต่างกันทุกวันนี้หลายคนจะ struggle กับ emotional กับการสื่อสารอารมณ์ต่างๆของตัวเองการเข้าสังคมอะไรเงี้ยมันจะมีผลตามมาแน่นอนคนที่แบบนิสัยไม่ดีป้าๆอะไรเงี้ยที่เราไม่ชอบอะนั่นแหละมาจากอะไรอะ มาจากการเลี้ยงที่แบบเขาไม่เคยที่จะมีใครมาคอย support อารมณ์ของเขาเลยและอื่นๆอีกมากมายนะคะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆ แล้วสิ่งที่เนเลี้ยงน้องโอลิเวียน่าจะเรียกกันว่าในภาษาเยอรมัน bedürfnisorientiert นะคะเผื่อใครจะเอาไป หาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ โอเค สับบรอกโคลีมาแล้วประมาณนึงอันนี้เอาไว้ทำเป็นข้าวผัดบรอกโคลีนะคะแต่ว่าข้าวก็แบบเพิ่งหุงอะ <laughs> มีข้าวเหลืออีกนิดนึงอันนี้ไว้ทำให้น้องโอลิเวียแล้วกันที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปแบบหั่นบรอกโคลีเป็นชิ้น พอดีคำนะคะก็แบบทำง่ายๆเลยการทำกับข้าวของเราเราไม่ค่อย enjoy เหมือนแต่ก่อนแล้วนะถ้าเกิดใครเคยดูคลิปแต่ก่อนเราจะแบบ enjoy ละเมียดละไมทำทีละอย่างจัดจานสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเองทุกอย่าง from scratch เราเคยเป็นแบบนาราสมิธผู้หนึ่ง <laughs> แต่ว่าทุกวันนี้รู้เปล่าบรอกโคลีอ่ะ บรอกโคลีแช่แข็งที่เขาล้างให้แล้วที่เขาหั่นเป็นชิ้นๆให้แล้วให้เรามาหั่นแบบในแบบที่เราต้องการอีกนิดนึงมันแบบใช่เวลาเราน้อยค่ะ รีบเร่งทำกับข้าวนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าคุณครูจะโทรมาก่อนเวลาไหมนะโอลิเวียจะโอเคไหมนะ นะ คุณครูไม่ได้โทรมาก่อนเวลานะคะ เราไปรับน้องแล้วก็ทุกอย่างไปได้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าบางทีมันก็จะเป็นทั้งขาขึ้นขาลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ไปได้สวยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวของเราต่อนะคะ กุ้งผัดบรอกโคลีเนาะ สิ่งที่เราไปค้นพบมาแล้วมันดีมากสำหรับคนมีเวลาน้อยอย่างเรานะคะ คือนี่เลย Knobi-Würfel มันคือกระเทียมที่แบบบดมาแล้วนะคะ ที่แบบสับมาแล้วอะ แล้วก็ใช้ได้ง่ายมากเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแบบนี้มันเตรียมเองได้ไหม เตรียมได้ แต่ก่อนแล้วก็เป็นแบบ prep girl อะไรแบบนี้เหมือนกันเนาะ ที่แบบ สับแล้วก็เอามาใส่ถุงแล้วก็แบบ ทำไปเป็นช่องช่องช่องใน ถุง freeze เลยแบบนี้แต่มันไม่มีเวลาแล้ว <laughs> ก็เลยแบบดีใจมากที่มีอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองเลยว่าโอเคหรือเปล่า ก็แกะออกมาทีละ ก้อนนะคะ สะดวกมาก นี่ประหยัดเวลา แล้วก็เอาใส่ ใส่ อะไรจะทำอะไรอ่ะลูก เขาจะอย่างเงี้ยค่ะ ทำกับข้าวไป คอยดูสิ่งนี้ไปว่าทำอะไรอยู่ เจ็บหรือเปล่า เอามือตัวเอง เอานิ้วตัวเองไปหนีบตรงไหนหรือเปล่า ไม่ต้องเปิดลูก หนูไปเล่นเลยค่ะ หนูไปเล่นห้องครัวของตัวเองก็ได้ลูก ไม่ต้องมายุ่งของหมามีนะ อ่ะอ่ะ ไหน ไหน อุ๊ย เอาไปไกลๆลูกตรงนี้มันกระเด็นแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่ไปไกลๆ อืม ป๊าป๊าไม่อยู่ ไม่ต้องหนีไปหาป๊าป๊าเลย เวลาไม่พอใจกับมาม่า อืม ไม่งอแงคะ มีไม่ให้ความสนใจเหรอ งอแงเลย ปกติหนูก็ไปเล่นของตัวเองได้แล้วนี่ อยากช่วยมามีทำกับข้าวเหรอวันเนี้ย อืมโอ้ยหลับคิดถึงกันเหรอ อืม ไปเล่น Kindergarten มาสนุกไหมลูก โอ้โห รักมามีคิดถึงมามีอืม อืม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  อยู่ลูก อันนี้ไม่ใช่ของหนู อันนี้พาไปดูโอลิเวียก็มีครัวของตัวเองอยู่ นี่ เอ้า <laughs> มาเย่มาแล้ว โอ้ อ๋อจะเอาอะไรลูก ไปละ ชอบมาเข้า ใส่กุ้งนะคะ แช่แข็งเหมือนกัน Hi hi ทำกับข้าวอยู่เหรอคะ อ๋อ แล้วก็ฟังเพลงด้วย โอเค ไปทำกับข้าวต่อ โอลิเวียยังคงเล่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมากินแล้ว เพราะว่าโอลิเวียไม่ได้หิวขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดหิวก็จะมาแล้วเวลาเราเรียก <laughs> คงจะกินไปเยอะแล้วตอนอยู่Kindergarten นะคะ แล้วก็จะแบบมี time เล็กน้อยระหว่าง ลูกเขากำลังแบบใช้เวลาส่วนตัวของเขาเหมือนกัน เพิ่งเอาโอลิเวียไปส่งนะคะ วันนี้ ให้โอลิเวียอยู่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า โอเคหรือเปล่า mission ของเรานะคะก็คือการเก็บห้องนี้เนาะ มีเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็ต้องออกไปรับโอลิเวียแล้ว เรามาดูกันเลยว่าเก็บเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้าง กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เข้าบ้านไปไหนไปไหนไกลเลยเนาะ หิมะตกก็เลยเล่นหิมะกันก่อน ก่อนมันจะละลาย เย็นไหม อืม อืมอยากกินจังเลยอะแต่ห้ามกินนะ สกปรกนะลูก กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้โอลิเวียอยู่ในสวนกับอุพานะคะ เราจะมา กินคอลลาเจนเช่นเคยตอนกลับมาบ้าน อย่างที่บอกไปนะคะ วันนี้โอลิเวียมีแบบร้องไห้เล็กน้อยตอนที่โอ้ยเสียง ไม่สบาย โอลิเวียร้องไห้เล็กน้อยตอนที่ say goodbye นะคะ แต่ก็ทุกอย่างโอเค เพราะว่าคุณครูเขาแบบ รู้วิธีจัดการกับน้องโอลิเวียนะคะ เป็นแบบวิธีที่เข้ากับน้องโอลิเวียด้วยก็เลยแบบ work สุดๆนะคะ แล้วเราก็ ไปรับน้องโอลิเวียหลังจากหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ไปรับ แล้วก็วันนี้หิมะตกนะคะ ก็เลยให้น้องไปเล่นกับอุปะพออุปะว่างพอดี แล้วแบบข้อดีของการอยู่บ้านอุปะอุมาก็คือมี <laughs> คุณปู่คุณย่าให้ช่วยเลี้ยงตลอดเวลานะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนที่เกษียณที่แบบมีกิจกรรมเยอะกว่าเราอีกนะ มาอัปเดตห้องนี้แป๊บนึงนะคะ ก็คือทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยพื้นอะไรเงี้ยสะอาดหมดเลยนะคะ เหลือแต่ต้องเก็บทุกอย่างให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น แต่ก็รู้สึก happy มากที่แบบมีเวลามากขึ้นในการดูแลส่วนนี้ เพราะเราจริงๆแบบ ก่อนมีลูกเราให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้นะคะ เราเป็นคนแบบชอบอะไรที่มันมีระเบียบ แต่ก็ปล่อยวางเยอะมากมากจริงๆ <laughs> หลังจากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก